สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้รักก็จะมาแชร์วิธีจัดการกับคำบูลลี่นะคะ ซึ่ง เอ่อพอดีรักฟังในหลายหลายคลิปนะคะ เกี่ยวกับการบูลลี่เนาะและทีเนี้ย พอ พอสุดท้ายนะคะก็คือรักได้แบบ มาแบบโดนด้วยตัวเองนะคะ ก็คือแบบ น้อยมากเลยที่รักจะโดนอ่ะ ก็คือโตมาแล้วแล้วก็ไม่โดนแล้วอ่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี้ยก็จะโดนใช่ไหม แต่ถ้าโดนบูลลี่ในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็รักก็จะใช้วิธีการ แป๊บนึงนะ ผมไม่โอเคเลย รักก็จะใช้วิธีการนะคะ ลบข้อความนั้นทิ้งเลย เพราะว่ารักคิดว่ามันเป็นแค่ความ คิดเห็นนะคะ ก็คือเขาแบบ พยายามอยากจะกลั่นแกล้งเรานะคะ ด้วยคำพูดลบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่สนใจนะคะ ก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ ก็คือเราไม่ต่อรองต่อเถียงกับพวกแบบนี้ แล้วก็ โอ้ย แล้วก็ข้อ ต่อไปนะคะ ก็คือการแบบ เอ่อ เป็นแบบส่งทางข้อความอะไรเงี้ยมานะคะ ก็ แบบนี้ ข้อดีเราก็เก็บไปพิจารณานะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ พวกคำบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ก็ลบทิ้งไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเป็นคำบูลลี่ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็วิธีการ แก้ไขเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่รักทำนะคะ ก็คือ พูดตรงๆไปเลยว่าฉันไม่ชอบ ก็ คือช่วงพักนี้นะคะ ก็คือรักแบบ เอ่อ มีอาการแบบว่า <laughs> เป็นสิวนะคะ ก็ ปกติไม่เป็นนะคะ ตั้งแต่มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็คือแบบไม่เป็นเพิ่งเป็นตอนปีนี้นะคะ แต่ว่าเป็นครั้งที่แล้วอ่ะ ก็คือหายแล้วตอนประมาณต้นปี อืม ก็หายแล้วนะคะ ตอนต้นปีเป็นตรงหน้าผาก แล้วก็หายไปแล้ว ทีเนี้ยมันก็เริ่มมาเป็นตอนแบบ เดือนเจ็ด เดือนแปด แล้วก็ ถึงตอนเนี้ย อืม แล้วก็คือแบบมันพอเราเป็นใช่ไหม ก็คือ อืม เนื่องจากเรานอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยประมาณเนี้ยมั้ง เพราะว่าต้องเรียนภาษาตอนดึก อะไรเงี้ย แล้วก็ทำงานตอนวันนี้ก็ทำงานอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย พอเราแบบ พอเราแบบโดนแบบก็คือมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่เขาแกล้งอะแต่ก็คือมีคนแบบซ้ำแบบ แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็คือคนที่ทำงานอะแกล้ง แต่คือเขาไม่คิดว่าเราจะแบบ ประมาณ สองคน เออ เขาอยากจะแกล้งเรา แต่ก็คือว่าเราก็เลยพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยฉันไม่ชอบ ก็คืออยากจะพูดนานแล้วว่าไม่ชอบอะไรเงี้ย คือ คือสิวมันไม่หายสักทีแบบว่าหายแบบเด็ดขาดเลย เป็นเป็นหายหายใช่ไหมล่ะ ผุผุโผล่โผล่อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วทีเนี้ยพอเราเป็นอย่างเงี้ย เขาก็จะมาล้อเรานะ แบบ มาล้อเราแบบว่า คือเอาเป็นสนุกแล้วเห็นว่าเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราคิดว่าเราชอบ แต่ที่จริงแล้วจะบ้าเหรอใครจะไปชอบแม่งเป็น ก็ยังจะจัดการแบบไม่ได้เลย ก็คือแบบผิวพรรณของแต่ละคนอะ
Darf ich schnell hin? Muss schnell etwas schreiben. Ja, ist gut. Ja, soll das so. Ich arbeite ja nicht.
ก็คือ ผิวพรรณของคนเรานะคะ มันไม่เหมือนกันใช่ไหม คือเขาไม่รู้หรอกว่ากว่า คือเราไม่ได้แบบเป็นมากเหมือนตอนที่อยู่ไทยนะ คือคือแบบที่เนี่ยมันอากาศดีแบบแค่แบบมันมีแบบเหมือนฮอร์โมนหรือว่า อะไรเปลี่ยนแปลงอะ เรื่องการนอนการอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยแบบ เขาไม่รู้หรอกว่าเราอะต้องหา อะไรเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะให้อาการเนี้ยที่เราเป็นอยู่อะมันหาย แต่คนที่เขาแบบบูลลี่อะ เขาไม่คิดหรอกว่าเราแบบ เฮ้ยเราพยายามมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนแรกๆอะ ตอนที่เป็นครั้งแรกแล้วมันหายอะ ก็คือว่า สวัสดีค่ะ ก็คือว่า เดี๋ยวค่อยย้อนเนาะ ก็คือว่า ตอนที่เป็นครั้งแรกอะ เราต้องแบบว่า ให้เพื่อนอะแบบติดต่อหมอที่เคยรักษา ผิว ผิวพรรณเราอะ ตอนที่อยู่เมืองไทยอะ ก่อนที่มาเนี่ยคือแบบหายเลยอะ ก็ให้แบบติดต่อหมอให้ แล้วก็เอาสบู่มา แต่ว่าคือเป็นสบู่เหลว แต่ว่ามันส่งมาไม่ได้ คือเราต้องเอาสบู่ที่เป็นก้อน ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะใช้ถูกไหมอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ กินยาที่เป็นแบบยาเฉพาะทางผิวจริงๆอะ เอามาแค่ประมาณไม่กี่อันแล้วก็หาย ก็คือดูแลตัวเองในส่วนตรงนั้นอะหายไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วทีเนี้ยมันก็เริ่มมาเป็นอีกอะ แต่มันไม่ได้เป็นเยอะเหมือนคนอยู่ที่เมืองไทยนะ เพราะว่า คนที่อยู่เมืองไทยอ่ะจะเป็นสิวเยอะเพราะว่าอากาศร้อนใช่ไหม อากาศร้อนแล้วก็แบบมลภาวะอะที่เมืองไทยแบบคนไทยจะเป็นเยอะอย่างเงี้ย แต่ก็คือจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเพราะว่าไปไหนมาไหนแบบว่า คนไทยอ่ะเป็นสิวเยอะอยู่แล้ว คือแบบ คืออากาศเนาะอากาศมันไม่ค่อยดีคนไทยเป็นสิวเยอะแต่พอมาที่เนี่ย คนสวิตอะหน้าเขาใสกิ๊กเลยกิ๊กแบบโคตรกิ๊กอะโคตรใสใสมาก ยิ่งแบบผู้ชายนะแบบโหยิ่งอายเลยแบบมองว่าเฮ้ยทำไมหน้าเขาใสจังอะไรประมาณเนี้ย เออแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ ก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นแบบแบบตอนเหมือนที่อยู่เมืองไทยอะแบบว่าเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยนะเออ แต่ก็ แต่ก็คือแบบมันค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละมันไม่ได้เป็นเยอะมากแต่ก็ เป็นพอเราแบบมีอะไรที่แบบแปลกปลอมมาบนใบหน้าเราอ่ะ เขาก็จะแกล้งเราใช่ไหมแต่เขาคิดว่าเราชอบแต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้ชอบเราก็พูดกับเขาไปตรงๆเลยว่าเนี่ย ฉันไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นการแกล้งแบบอย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่การบูลลี่อะอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เหมือนคนที่นี่เขาจะแบบเขาชอบแกล้งอยู่แล้วแต่ว่า บางครั้งอ่ะการแกล้งอ่ะ มันต้องดูด้วยว่า มันเป็นคำที่ทำให้คนอื่นอ่ะรู้สึกแย่หรือเปล่าแต่ถ้าเขารู้อ่ะเขาก็จะหยุด เออเพราะว่าอันนี้ก็คือพูดไปแล้วก็คือเขาหยุด เออแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอีกหรือเปล่าเพราะว่าบอกไปแล้วถ้าไม่หยุดเราก็ต้องพูดอีกให้เขา respect เรา แต่ถ้าเป็นสามีอ่ะไม่มีใครเขากล้าหรอกนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบ ไม่มีคนกล้าด่าเขาอะแต่เขากล้าด่าคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยเออ แต่เราอะต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองนะตรงนั้นคือแบบเป็นผู้หญิงที่ ต้องแบบกล้าพูดตรงๆไปเลยอะ แต่ว่าคำที่คนสวิตเขาชอบแกล้งอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะแกล้งในลักษณะ ที่น่ารักน่ารักอะแต่บางครั้งอะถ้ามันเกินไปอะ เราก็สามารถบอกเขาได้เช่นบางคนอะไม่มีหน้าอกอย่างเงี้ยเขาก็แซวว่าเป็นกระเทยหรออะไรประมาณเนี้ย แต่อันนี้คือเราไม่ได้เป็นแต่เราไม่รู้ไงแต่เราแค่แบบว่าโดนเป็นสิวอะไรเงี้ยโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาก็แบบเหมือนแบบ เขาก็ชี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยทำให้เรายิ่งรู้สึกแบบ แย่ไปอีกใช่ไหมล่ะเออแล้วแหละ แต่จริงมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่เขาทำให้แบบว่ามันใหญ่มากอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบขาดความมั่นใจแท้จริงแล้วมันไม่ได้แบบเป็นมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เออมันก็จะประมาณเนี้ย ก็คือพอคุยกับแฟนเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาคุณต้องไปคุยเองจัดการเองโตแล้วเรื่องแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบอกแล้วเขาไม่หยุดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องพูดด้วยแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออคือแบบ ไม่ต้องแบบไอ้นี่แล้วอ่ะ คือเราก็แสดงอารมณ์ตรงๆเลยว่าเราไม่ชอบนะให้แสดงไปเลยว่าเราไม่ชอบ คือเราไม่ต้องแบบว่าไปแบบไอเนี้ยไอเนี้ยแบบคุย คุยแบบกับคนอื่นอะไรเงี้ยให้พูดกับเขาไปเลยว่าฉันไม่ชอบเรื่องนี้อะไรเงี้ย ส่วนคนที่เขาแกล้งน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเช่น อันนี้ก็ไม่ใช่คำบูลลี่เนาะแกล้งถอดถอดหมวกบ้างถอดหมวกเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ พอแบบเจอลูกค้าอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือ คือมันก็เป็นการแกล้งแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยหยอกแกล้งหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติ คือแบบว่าพอแบบไม่เคยเจอใช่ไหมมีแต่คนพูดถึงคำบูลลี่ใช่ไหมแต่เคยเจอตอนเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเด็กพวกนี้มันก็นิสัยแบบนี้ไงแต่โตมาเราอยู่กับอีกสังคมหนึ่งที่แบบว่าไม่ใช่มันไม่เป็นแบบนี้แล้วไง แล้วทีเนี้ยพอแบบเขาเล่นเยอะไงเขาก็ชอบหยอกแต่คือเขาหยอกแบบ มาเจอแบบหยอกที่แบบมันทำให้รู้สึกแย่ไปอีกไง อืมนั่นแหละก็เลยไม่อยากให้พูดถึง เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่รักเจอคนไทยคนหนึ่งที่เขามาอยู่ที่เนี่ยแต่ว่าเขามีอาการแบบว่า ผิวแพ้อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็คือเขาไม่ได้รักคือเขาไม่ได้รักษาอะไรทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเออ เราเอายามาจากเมืองไทยอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแบ่งไปให้ลองกินดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อที่จะหาย เออแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วแต่ว่าพอมาเป็นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ก็คือแบบ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็ดีอยู่ก็จะหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ ผิวเรามันจะเป็นผิวมันใช่ไหมเป็นผิวที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ย ก็จะ ก็จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็น oily skin อะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องทำงานละ อยู่เนี่ยโชคดีสุดแล้วผิวเราอ่ะมันดีดีกว่าอยู่เมืองไทยถ้าไปที่เมืองไทยอ่ะถ้าผิวแบบเนี้ยโหแพ้ง่าย ยิ่งอากาศร้อนอย่างเงี้ยแบบ ไม่ได้เลย อยู่เนี่ยแบบว่าอากาศดีสุดแล้ว สวัสดีค่ะพี่ปุ๊ ไม่นอนวันนี้อยู่ที่ฟิตเนสนะคะไม่ได้มาเล่นนะมาทำงาน คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย <laughs> อยู่เนี่ยถือว่าผิวดีสุดแล้วอะแบบ ไม่ต้องแบบแต่งหน้ามากอะแต่ก็เอาอยู่ แต่ถ้าที่ไทยโหแบบ เคยเป็นสิวอะมันจะ คือต้องแต่งหน้าแบบอย่างเดียวอะแต่ก็คือรักษาแล้วมันก็หายจริงกับหมอเนี่ย ถ้ากลับไปก็คงแบบต้องไปกดสิว กดสิว แต่อยู่นี่มันมีนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาที่ไหน แต่ว่าเพื่อนบอกมาอยู่ แต่ว่ามันก็กดทีหนึ่งมันก็แพง ประมาณร้อยกว่าฟรังอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสามีบอกว่าไม่ต้องไปอะไรประมาณเนี้ย ให้ถามหมอที่แบบเป็นหมอส่วนตัวอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้ แต่ว่าเราก็กินยาเอา แต่ก็ กินพวกซิงค์อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นบ้างแล้วก็หายบ้าง แล้วแต่อารมณ์มันอะ เราก็ต้องมาปรับเรื่องการนอนการอะไรอย่างเงี้ยของเรา วันนี้ก็อยู่ดึกมากเลยทำงานตั้งแต่ ตีห้าครึ่ง จน เลิกงานบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็ยังมาทำต่ออีก Alles gut bei dir?
Ja, es wäre besser, wenn einmal jemand da vorne schaut, dann müsste ich nicht immer hin und her rennen.
Okay, ich gehe jetzt.